คุณผู้ชมฮะ
ผมปล่อยอ้นไว้ให้กับพวกคุณ
ก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนมากนะครับที่ วันนี้มากันเยอะมากครับแล้วก็ รู้ว่า หลายๆคนเป็นห่วงและก็รักผมนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ผมก็ขอเข้าเรื่องเลยนะครับก็ โทรศัพท์เครื่องนี้ผมก็ใช้มาประมาณหลายปีแล้วครับ แล้วก็ เดินทางถ่ายรูปอะไรเยอะแยะไปหมด มันก็มีอารมณ์นึกสนุกขึ้นมา ก็ถ่ายคลิปไว้ ด้วยความที่คึกคะนองนึกสนุกอะไรเงี้ยคิดว่าคงแบบก็จะเก็บมันให้ดีอะไรเงี้ย แล้วก็จนมันหายคือมันหล่นระหว่างการเดินทางแล้วก็ รู้สึกกังวลมาก เพราะว่า ระหว่างที่ใช้โทรศัพท์มามันก็ ดูแลกันมาแล้วก็ ผู้หญิงในคลิปนั่นคือเอาทีละคนทีละอย่างนะครับ ผู้ชายในคลิปนั่นคือผมเอง ก็ไม่ปฏิเสธอะไรทั้งสิ้นครับ ส่วน ผู้หญิงในคลิปนั่นก็คือความนึกสนุกครั้งหนึ่งที่มันผ่านมาแล้วในอดีต ซึ่ง พอมาปัจจุบันมันก็มาส่งผลกับ ผม แล้วก็ ด้วยความที่ผมสะเพร่าไม่ได้ลบมันออกไป จนทำให้มันมากระทบกับคนในปัจจุบันด้วย ผมก็เลยรู้สึกเสียใจ วันนี้ที่ผมมานั่งตรงนี้ผมไม่ได้มาในฐานะ ดารานะครับ ผมรู้ว่ามันไม่ได้มีแค่นี้ที่กำลังมองผมอยู่มันก็คือคนทั้งประเทศที่รักผม ก็มาในฐานะของ น้องอ้น ไอ้อ้นของพี่ๆหรือว่าเป็นพี่อ้นของน้องๆหรือเป็นเจ้าอ้นหรือเป็นหลานอ้นของ คุณลุงคุณป้าหรือว่า ผู้ใหญ่ที่รักผมทุกๆคนนะฮะ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่ผมรู้สึกเสียใจมากครับ เสียใจที่มันเกิดขึ้น เสียใจที่มันส่งผลกระทบต่อคนรอบข้างและครอบครัวผมเอง และครอบครัวของคนใกล้ชิด ผมขอ รับผิดทุกอย่างแต่เพียงผู้เดียว ส่วนผู้หญิงในคลิปเก่านั้นผมขอไม่พูดถึงขออนุญาตนะครับเพราะว่า ถึงเขาจะอยู่ในนั้นแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ความผิดเขาที่เขาต้องรับผิดชอบมัน มันเป็นความผิดของผม ผมก็ต้องรับไป ส่วนผู้หญิงที่ปัจจุบันนี้เขาก็ต้องมาโดนกระทบด้วย ผมก็ต้อง รู้สึกเสียใจแล้วก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้น ก็ ไม่รู้จะมีคำไหนที่จะพูดอีกแล้วเพราะว่าวันนี้ก็ ไม่ต้องหนีไม่ต้องอะไรแล้ว ต้องมารับกันแล้วก็ ขอบคุณทุกคน มากๆแล้วก็ สิ่งหนึ่งที่ผม อยากจะขอเลยเพราะว่า เหตุการณ์นี้มันเป็นความผิดของผมนะครับ ผมขอให้มันอยู่กับผมแต่เพียงผู้เดียวครับ ผมขอรับผิดชอบเองทั้งหมด ไม่อยากให้มันกระทบกับใครทั้งสิ้น แล้วก็ อ้นขอโทษนะที่ทำให้พี่ทุกคนผิดหวังนะครับ ขอโทษครับผมผิดเองครับ ขอโทษพี่
ก็นี่แหละครับก็